กว่าจะนึกขึ้นได้ว่าจะต้องถ่ายบรรยากาศตอนกินมันก็เหลือเท่านี้
จองบ้านพักไว้อะค่ะ B69 อะค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หินสวยน้ำใสรีสอร์ทนะคะ ที่จังหวัดระยองมาพักที่นี่คืนหนึ่งกับครอบครัว หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาจากการลงเขาเมื่อเช้านี้
เขาคิชฌกูฏนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ บ้านที่เราพักก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นบ้านทั้งหลังนี่หลังนี้เลย ข้างหน้าขวามือเราขวามือตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ค่ะ ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้น2ค่ะ ชั้น2ก็คือจะเป็น ครัวเป็นห้องนั่งเล่นเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็มีโทรทัศน์ แล้วก็เดิน step ขึ้นมานี่นะคะ ก็จะเป็นครัว เนี่ยค่ะ โอ้ โอเคเลยนะเนี่ย อุปกรณ์ถ้วยชามอะไรก็เยอะอยู่ มีซึ้งให้ด้วย ซึ้งอ่ะ ก็ตู้เย็น โอ้ตู้เย็นเย็นอยู่ค่ะ ตู้เย็นใช้ได้อยู่ เดินขึ้นมาอีก step หนึ่งก็จะเป็น ห้องนอน ห้องน้ำ สะอาดอยู่ แล้วก็ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนอีก2ห้อง ไหนว่ามันมีสี่ห้องโอ้โห อันนี้ก็คือบ้านเราเหรอพี่เอา
อยู่บ้านกูก็ซอกคอแล้ว
มันต่อเชื่อมกันใช่ไหม
เออ
เออใช่บ้านเดียวกันอ่ะเราลองดูดิ โอ้รองเท้าก็ไม่มีใส่
ถามนะเขาถามระบายระบายก็ไม่ระแวงแล้ว
ไม่เขาเดินผิด อย่าไปพูดอ๋ออันนี้ก็จะมีร้านให้นั่งกินนะ
ใช่แหละเชื่อมกันมันเชื่อมกัน
นั่นน่ะสิ ใช่ใช่
มันคอนเนคกัน โอ้โหมีใหญ่
นี่มันห้องคนใช้ชัด
ประมาณนั้นแหละหนูว่าห้อง
ๆใช่ ก็ที่สี่ห้องไงพี่ คือแยกออกไปหน้าอีกสอง
ขึ้นไปนอนห้องข้างบนกันสิมีสี่ที่นอน
เขาจะแถมมากับเตาอ่ะพี่
ไป
สองถุงน่าจะพอ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตลาดบ้านเพเพื่อไปซื้อ
ใช่ค่ะ ของสดของทะเลใช่
ของสดวัตถุดิบ มาทำอาหารกินมื้อเย็นเนาะ
ใช่ค่ะเย็นนี้เราจะทำอาหารทะเลปิ้งย่าง
ปาร์ตี้เล็กๆ
นึ่งใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยว่ามีเนื้อปูไหมจะทำข้าวผัดปู
ก็ได้มีหลายเมนูเดี๋ยวไปดูกันก่อน
ใช่
เนี่ยทางลงทะเลแต่อยู่นี่
ใช่ พี่บอลนู่นวังแก้วที่เราพักอ่ะ นู่นอ่ะ ที่ตอนนั้นเราพักวังแก้วแล้วเรามองมาเราจะเห็นหินสวยน้ำใส
เลยไปอีก
ใช่
ตรงโน้น เวิ้งโน้น
วันนี้ก็จะบรรยากาศครึ้มๆหน่อยเพราะว่า ช่วงเช้ามีฝนตก ตกตั้งแต่ตอนเราขึ้นเขาคิชฌกูฏละ
นักท่องเที่ยวก็จะเยอะๆนิดนึงอะนะคะ ใช่ไหมปูม้าโลเท่าไหร่อะจ๊ะ เท่าไหร่นะคะ
550
550
อันนั้น450
เดี๋ยวเดินดูก่อน อันนี้กุ้งโลเท่าไหร่อะคะ
กุ้ง350
353 โลพัน
3
<laughs> เราเดินดูก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาตรงไหนดี
เอาใหญ่ ปูม้าขายอยู่550จ้ะ เอา530แล้ว
เนี่ยนี่ 450 เนี่ยไซส์เท่า 450 เลยเห็นไหมนี่ 450 ไซส์ก็ 450 นี่
อันนี้ลดได้อีกไหมคะ
อันนี้เราไม่ได้พี่ได้ราคานั้นนะครับอ๋อมันตัวใหญ่
เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งใช่ไหมเอาใส่ถุงนึ่งเอานึ่งให้ฟรี
นึ่งให้ฟรีใช่ปะ
นึ่งให้ฟรีเลยพี่
อ่ะนึ่งเลย
แต่รอต้องรอประมาณ20 นาที
ได้
แล้วกระจามาด้วยนะ
นั่นแหละค่ะ นี่ไง ประมาณ11 ตัวเพื่อน
อันนี้มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
กี่ตัวแล้ว ตัวผู้เนื้อเยอะนะตัวผู้
ตัวผู้มันเยอะ
2 โลโอ้เป๊ะเลย
เอาพี่ 2 โล
2 โล
2 โล
ค่ะ
ลงเยอะ
เยอะนะ
เอาเท่าไหร่2 โลพอไหมอ่ะ3 โลพัน
กินหมดหรือเปล่า เดี๋ยวอุ้ยเยอะมากเลย
เยอะ
2 โล
ลอง2 โลให้หน่อยค่ะพี่มันเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ2 โลเยอะขนาดนี้เลย
เอาแบบไหนอันนี้หมึกกล้วยไซส์
ใช่
หอม
นี้
จ้า
ไหม
หมึกกล้วย260
แล้วจะเอาหมึกหอมเหรอ
จะเข้า7 ขีดแล้วนะ6 ขีดประมาณ
อันนี้ไม่
ตัวนี้
ถึงโล
ประมาณ6 ขีด
จะเอาถุงเอาเจนนี้แหละ
ตัวนี้แหละค่ะตัวเดียว
เท่าไหร่คะอันนี้
7 ขีดอ่ะ ตอนนี้นะ
7 3 21เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ
เราซื้อของเสร็จแล้วเชิญค่ะขึ้นรถ
เดี๋ยวเราจะรีบกลับไปทำ
present เมนูวันนี้เราจะมีปูนึ่งเสียงโคตรสคริปต์อ่ะ มีปูนึ่งค่ะมีกุ้งเผามีปลาหมึกเผามีต้มยำกุ้ง
ฮะ ย่างพอไหมอย่าเผาเลย
กุ้งเผาไงกุ้งย่างไงย่างกุ้งย่างกุ้ง
ปลาหมึก ย่างกุ้ง
แล้วก็ ข้าวผัดปู
ปลาปู
เมนู ยอดฮิตแล้วอะไรอีกอ่ะ มีนี่ด้วยหมูย่างค่ะหมูย่าง
หมูย่าง
หอยนางรมด้วยนะมีหอยนางรมด้วย
โดยเชฟหมัดมีหอยนางรมทรงเครื่องมีหอยนางรมทรงเครื่องโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยน่ากินมากเลย
อืม
อันนี้เนื้อปูนะคะเป็นแบบ แกะมาจากก้ามปู อันนี้ก็จะแพงนิดนึง400ตัวนี้
อืม อันนี้เอาไปทำเมนูอะไรครับ
อันนี้จะไปทำข้าวผัดปูค่ะ
คุณชาคิดครับ
อันนี้เป็นการโขลกค่ะโขลกกระเทียม เราจะนำไปหมักหมูย่าง
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เหลือเวลา10
แจ่ว
นาทีนะครับ
แจ่วเนาะ
จิ้มหมู
พี่บอล เอากุ้งใส่นี้ให้แตงหน่อยค่ะพี่เลือกมาที่จะทำต้มยำมาค่ะพี่ กี่ตัว
อันนี้คือน้ำจิ้มหมูย่างค่ะ
โอ้ย
อืม
แจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
มีข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลามะนาว
ไหนพี่ป่น
กระเทียมดองน้ำตาล ผงนัว
มันจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วพี่แต่ทำ
พี่พูดแบบ
ตัวให
เดี๋ยวพี่แต่ทำ
ญ่ๆ นี่ไม่แพงนะคะ
อันนั้นไม่ใช่ของเรา
ของเรา
นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำต้มยำกุ้ง แบ่งไปทำต้มยำกุ้งแล้วเราก็ มีเอาไปย่างด้วย
นี่ก็จะเป็นเมนูต้มยำกุ้งนะครับ ที่ใส่ลงไปแล้วนี่ก็คือ เห็ดฟาง
คือ ฟาง
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะเราก็ใส่มะนาว ตวงนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวโอเวอร์ไป
น้ำลายแตกจั่วๆเลย
ว่า
เสร็จอีกหนึ่งเมนูแล้วก็เหลือ
ข้าวผัดปูแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวผัดปู น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เตรียมปลาหมึกเพื่อเอาไปย่างตรงระเบียง
เปรี้ยวได้อีกค่ะ
อันนี้เมนูข้าวผัดปูนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทุลักทุเลนิดนึงด้วยอุปกรณ์นะครับที่มันไม่ใช่ครัวของเราเอง ผมก็จะไม่ค่อยถนัด แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนผัดไว้เพราะว่า ก็ไม่มีใครถ่ายให้แค่นั้นแหละ น้ำจิ้มซีฟู้ด คือเขาให้มาเขาแถมมาแต่ว่า
กินไม่ได้
กินไม่ได้ <laughs> คือแบบมาตรฐานสูงนิดนึง
ทำ
ก็เลยต้องทำกินเองก็เลยต้องลำบาก
หน่อย
กินยากกินเย็นก็เลยต้องลำบาก อันนั้นก็เป็นทะเล
เดี๋ยวเปิดให้
แล้วก็ นั่งกินนั่งดื่มกันแบบ
เห็นไหมแม่หลับแล้วเขางอมมากเลย
งอมงอมงอมพระรามเลยล่ะ
เอาไอ้นี่ลงก่อน
กว่าจะนึกขึ้นได้ว่าจะต้องถ่ายบรรยากาศตอนกินมันก็เหลือเท่านี้
เดี๋ยวดิเอาปูขึ้นมาเรียงอีโหนั่นน่ะข้างล่าง
ถ่ายแล้วไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาความเป็นจริงอย่าไปสร้างภาพ นี่คือสมาชิก
ดูหมัดดิ
มื้อเย็นนะครับ
ซากสัตว์อ่ะให้มันมีหมูเหลืออยู่
แสงวับๆไกลๆนั่นคือเรือไดหมึกแน่ๆ
ก็ย่าง เอาเหรอ ไว้มื้อเช้าได้อีกเนาะกับข้าวเพียบ
เป็นไงบ้างครับพงเหน่ง
บอกว่าอย่าถ่ายเมียไง
เออว่ะพูดไม่รู้เรื่อง
เป็นไงบ้างครับตุ้มตุ้ย
เดี๋ยว มันสภาพตอนนี้ดูไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าวันนี้โดนหมักมาทั้งวัน
ถ้าเรียลลิตี้นิดนึงเดี๋ยวไปนั่น
เดี๋ยวไปหาคอนโด
เป็นไง บ้างครับเมาซี่
มั่วดิ้งค่ะ
เมื่อดิง กินอะไรอะแอลกอฮอล์ก็
พี่ป๊อปคะ
นิดหน่อย
จะขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ฟังเสียงคลื่น
แอลกอฮอล์หรือว่าโปรโมหรืออะไรทำไมมันสีจุดจาง
สุดยอด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็เราได้เดินลงมาข้างล่าง
ถอดรองเท้าให้หนูล้างให้ไหม
ไม่เป็นไร
พี่ รีบถ่ายเถอะเดี๋ยวหนูต้องมาดูกับข้าวให้แม่อีกแม่
แป๊บนึง นี่นะครับเส้นทางที่เราเดินลงมาจากด้านบน บางจุดมันก็จะเป็นดินนิ่มๆนะครับ จมลงไปกับครึ่งแข้งเลยทีเดียว
ลงไป
ก็จะเป็นลักษณะ ชายฝั่งก็จะเป็นแบบนี้เป็นหิน ตอนนี้แม่ครัวก็อุ่นกับข้าวกับปลา เตรียมอาหารเช้าให้ลูกทัวร์นะครับ ลูกทัวร์หลายท่านยังไม่ตื่นนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนจัดหนัก อันนี้เป็น
ไข่เจียว หอยนางรมที่เหลือเมื่อวานนี้
หอมอ่ะ อันนี้ ถึงหน้าตามันจะแปลกๆนิดนึงแต่มันคือไข่เจียว หอยนางรมนะครับ หรือว่าจะมองเป็นอส่วนก็ได้ครับ แล้วแต่จะมอง
เราไม่ได้ใส่แป้งเราไม่ได้เตรียม
หรือจะเป็นหอยทอดก็ได้แล้วแต่
แต่ว่าก็ไม่รู้ นี่มันต้นดอกดารา
Morning ทักทายกล้องหน่อย Morning
ระทึกใจกับไอ้เด็กพวกนั้นเนี่ยมันกรี๊ดนะ
เป็นไงนอนหลับสบายป่ะ
สบายมากหลับเป็นตายเลย
นะหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ
เด็กพวกนั้นมันกรี๊ดแต่ว่า
อากาศดีอ่ะ
นี่เรามองเห็นต้นไม้อยู่ข้างหน้าบอกนี่มันขับเร็วมากบอกปูดกลัวต้นไม้นี่มันจะหลบทันไหมมันก็ไปได้ของมันโอ้ยเยี่ยมเลยคนขับรถ
ขึ้นเขาเขาขับทุกวันไงแม่
คนที่เขามาจากใต้กำลังจะกลับแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอ
เป็นสิบสิบปีอ่ะ
นี่เก็บของ แล้วหมอเนี่ยเขาไปเห็น ตอนนี้นะคะเรา กำลังเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะเดี๋ยวเราจะไปแวะตลาดบ้านเพครั้งหนึ่งซื้อของฝากกัน
รู้สึกว่าจะไปเดินชายหาดด้วยนะถ้ามีเวลาเหลือนะ
ถ้ามีเวลาเหลือ
เดินเล่น
ถ้าไม่มีเวลาก็ อาจจะกลับเลย
นี่สดชื่น
จริง
กินอิ่มนอนหลับสดชื่น
เมื่อวานนี้ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มเรา
ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ตีสักประมาณ 3,700ได้กิน 2มื้อเลยมาได้กินตอนเช้าอีก
ถูกมาก อ่า แล้วก็อิ่มแบบสุดๆเลยนะ
ใช่อิ่มมากๆเดินทางกันค่ะตามมาค่ะ
โอเคเดินทางกันครับ
โอ้ยเขาไม่ใช่พิธีกรต้องถามพิธีกรนู่น
อ่ะ เอาน่ะ เอาไหม
ตอนนี้เรามาถึง
เอาที่ล่ะ
ไปตรงนู้นก่อน
ยาว
ตอนนี้เรามาถึงเลียบชายหาดสวนสนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆไปจอดแถวๆนู้นตรงกลาง
นู่นไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวเราจะลงไปเดินยืดเส้นยืดสายกัน ถ่ายรูปกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ มาแวะที่ชายหาดสวนสนกันนะคะ มาเดินเล่นยืดแข้งยืดขากันนิดนึง แล้วเดี๋ยวจากจุดนี้ไปเนี่ยเราก็จะไปแวะที่ตลาดบ้านเพเพื่อซื้อของฝากนะคะ แล้วก็จากตลาดบ้านเพก็คงจะเดินทางกลับกรุงเทพเลย มองไปไกลๆตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นเกาะเสม็ดนะคะ จะมี เลยไปอีกหน่อยตรงนู้นจะมีท่าเรือที่ เป็นเรือรับจ้างข้ามไปเกาะเสม็ดนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเรือรับจ้างไปเกาะเสม็ดเกาะขาม เกาะพูดี เกาะต่างๆนะคะลองเพื่อนๆลองมาถามราคาดูกันแล้วกัน
ตอนนี้ถึงตลาดบ้านเพแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปซื้อของฝาก
ชิมไหมเนี่ย เอาไหมทุเรียนทอด
ใหม่ๆเลย
ขายยังไงคะ
ครึ่งโล400 100 200ก็ขายพี่เนี่ย
แม่ค้าบอกว่าซื้อ200จะแถมให้อีกนะคะน่ารัก
เอา200ก็เดี๋ยว
ค่ะไปโทษจ้ะ ขายยังไงคะปลาหมึก3รส หนูชิมนิดเดียวพอจ้ะ หนูขอนิดเดียวได้ไหม <laughs> มันเยอะไป อ่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
เผ็ดค่ะอันนี้น้ำผึ้ง
บรรยากาศในตลาด ของก็หลากหลายมากเลย มีแบบเป็นสาหร่ายด้วยนั่นน่ะ
ของทำกับข้าว
ไอซีเค็มเป็นกระปุกนั้นนะ
อันนี้120ได้อันใหญ่ให้25จ้ะ ขายอยู่28 นี่อันเล็ก
อันเล็กอยู่
นี่กระปุกเล็กยาวเหรอ
อันเล็กเอา120พอขายอยู่ 150
120 เอาอันนี้ก็ได้
ตัวใหญ่มาก กุ้งแห้งจืดดี
ที่ช่างใหม่อะไรใหม่ได้ อันนี้ครึ่งโลให้450
กุ้งแห้งเขาอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่เค็ม เอาไปทำยำเนาะ ขนมจากปะคะ
จะได้ จะได้ดูมัน
ขนมจากไหม ให้แม่กินด้วย
เออ
ขายยังไงจ๊ะ
20จ้า
มัดละ20โอ้ยให้ชิมด้วย
อ่อนหวานนะบอกก่อน
หวาน
อ่อนหวานอ่อนหวานคำแรกจะอ่อนหวานก่อน
อ่อนหวานใช่ไหมคะโอเคหนูชอบ อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวชูให้กล้อง
อร่อยมากเลยค่ะ ร้าน อะไรอ่ะเจ๊นอมขนมจากนะคะทุกคนเข้ามาอยู่หน้าตลาดเลย ก็ของในตลาดบ้านเพนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของแห้งอะค่ะ ของทะเลขนม
อ่า
ขนมจากแล้วก็เป็นของฝากเครื่องประดับของประดับบ้านนะเนาะ
ที่ทำจากเปลือกหอย
ที่ทำจากเปลือกหอย
ก็คือพวกโมบายอะของอะไรพวก
แล้วก็มีแบบพวกอาหารสดไอติมเป็นเหมือน food court อะค่ะอยู่ในนี้ด้วย
ตลาดก็แบบ
เหมือน food court
ตลาดก็ดูสะอาดอ่ะดูกว้างขวางดีอะ
ค่ะ ตลาดเดินสบายสะอาดสะอ้านของก็ไม่ได้แพงค่ะ ป้ายเขียนไว้250ก็แม่ค้าเขาก็จะลดให้เลย200อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็แวะซื้อของฝากกันเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ตลาดบ้านเพนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลย อย่าลืมนะคะ คอยติดตาม Go2Chill นะคะว่า Go2Chill จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะแล้วก็คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ